รงเลยนะคะ เป็นยังไงกันมั่งคะ ขอให้ทุกท่านสุขกายสุขใจนะคะ อากาศร้อนไหมเอ่ยวันนี้ วันนี้ที่นี่ก็ร้อนอบอ้าวเหมือนเดิมเนาะ ท่านใดจะคุยก็พิมพ์เข้ามาคุยกันได้นะคะ จริงแล้ววันนี้ระดมเลยค่ะ ระดมพล <laughs> ระดมพลทำอะไรเหรอคะ สงสารต้นไม้ พออากาศหนัก ก็เลยแบบว่าขุดแล้วก็ลงมือ ทำร่องน้ำเพื่อให้น้ำได้พอซึมลงไป หล่อเลี้ยงต้นไม้ได้นานขึ้นนะผืนดินจะได้อุ้มน้ำมากขึ้น แต่โอ้ ดินนี่แข็งปึ๊กเลยนะคะ ทั้งที่รดน้ำให้สม่ำเสมอเนาะ แสดงว่า อากาศนี่เอาเรื่องอยู่นะคะ แดดก็หนักวันนี้แดดจ้า จัดทั้งวันนะนี่คนที่ระดมพลลงไปก็สู้แดดไม่ค่อยไหวด้วย ล้วนแต่เป็นผู้สูงอายุ เพราะเด็กๆก็ทำงานกันเนาะก็ร่ำเรียนกัน ก็มีแต่ผู้สูงอายุช่วยกันคนละไม้คนละมือ แต่ก็ยังว่าล่ะค่ะ ช่วยไปสักพักก็ต้องพักนะ เพราะ ต้องระวังเรื่องลมแดดด้วยเหมือนกัน นะคะ ตอนนี้เรื่องอาหารนี่ ว่าเป็นเรื่องใหญ่เนาะว่าเดี๋ยวนี้อาหารก็มีการปรุงแต่งเยอะสารพิษอะไรก็ปนเปื้อนมา แต่พอมาเจออากาศมลภาวะเข้าอีก แล้วก็เจอความแปรปรวนของความร้อนอีก โอ้ร่างกายนี้แทบจะสู้ไม่ไหวเหมือนกันเนาะ เพราะร่างกายของเรานี่มันผ่านเขาเรียกว่าอยู่กับธรรมชาติมาที่พอเป็นไปได้ไงไม่รุนแรงแบบเนี้ย พอมาเจอรุนแรงแบบนี้เข้าไหนจะมี ภูมิต้านทานในร่างกายอ่อนแอลงอีกนะยิ่งผู้สูงวัยเนาะ มันก็เด็กๆก็เหมือนกันนะคะอย่าว่าแต่สูงวัยเลย ถ้าเราไม่เลือกรับประทานอาหารและไม่ออกกำลังกายไว้ไม่รักษาใจไว้นะกายกับใจต้องรักษาคู่กันไว้นะ สุขภาพภูมิต้านทานนี่ถอยเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็มีนะมีเข้ามาคุยด้วยอยู่ 2-3 ราย ก็ปัญหาสุขภาพอะค่ะ ไม่น่าเชื่อเนาะอายุยังน้อยอะนะ หมอก็สงสัยเป็นนั่นเป็นนี่ ทีนี้แกก็คงไม่สบายใจอะนะ แต่ก่อนหน้านั้นบอกว่าเฮ้ยระวังนะหนูระวังระวังเพราะโรคภัยไข้เจ็บมันเยอะให้รักษาสุขภาพ แต่ปรากฏว่า ตอนนั้นมันก็ระวังอะแต่พอตอนนี้สิคะ มันระวังไม่ไหวอะเพราะใจมันถอยร่างกายป่วยเนี่ยเพิ่งกลับไป ก็สงสารแกเหมือนกันเนาะสองแม่ลูกน่าเห็นใจอยู่ เนาะแต่ก็สู้นะคะเพราะฝึกการรักษาใจมาแต่เล็กๆพากันเข้าเขาเรียกว่าเข้ากรรมฐานสวดมนต์ไหว้พระกันมาแต่เล็กๆพอถึงเวลาทุกข์ก็หันหน้า เข้าหาที่พึ่งก็ถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ น้ำตาคลอล่ะพอรู้ว่าแม่ไม่สบาย จะต้องนอนโรงพยาบาล โอ้ยลูกสาวก็ยังเรียนอยู่ อายุก็ใกล้ๆใกล้ๆอะไรอ่ะ รู้นิติภาวะนะ พอต้องมารู้ว่าแม่ป่วยแล้วตัวเองจะเรียนจบไหมไม่จบไหมแกก็กังวล ก็ถือว่าเป็นสภาวะที่รุมเร้าเนาะแล้วทุกท่านเป็นไงบ้างคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชม มีอะไรอยากคุยกันคุยได้นะคะเราคุยกันสารพัดเรื่องนะคะ เอาเรื่องที่มันเป็นประโยชน์เนาะซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนกันนะคะเล่าเรื่องสองแม่ลูกที่มาหาด้วยก่อนเนาะค่ะ น่าเห็นใจอ่ะคุณแม่ก็ป่วย แต่นี้ช่วยเหลือแกก็คือว่า ไม่มีปัญหาหรอกปัญหามันอยู่ที่ว่าตั้งจิตให้ดีตั้งสติให้ดีนะเรามีหมอสมัยนี้หมอท่านมีคุณภาพเนาะสมัยก่อนก็มีคุณภาพแต่ตอนนี้คุณภาพด้านเครื่องไม้เครื่องมือก็ทันสมัยเยอะสู้ไปสิเนาะสู้ได้แต่เราตั้งใจให้ดีนะว่างั้นไอ้ตัวเล็กก็ดีนะแกก็ตั้งใจดีนะเป็นลูกสาวดูแลแม่ยิ้มสู้อยู่นะอาหารการกินก็แกก็บอกจะได้ระวังมากขึ้น พร้อมจะส่งเสริมแม่ดูแลแม่แม่ก็ดีใจนะชื่นใจเวลาเจ็บป่วยแล้วลูกดูแลนี่ค่ะมันได้รับความอบอุ่นแบบนี้แหละเนี่ยพาเด็กๆเข้าศึกษาปฏิบัติตั้งแต่เล็กนะสวดมนต์ไหว้พระมันก็ดีตรงนี้นะพอถึงเวลาคับขันก็ช่วยได้ เนาะแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้นะ นอกจากแกจะว่าง่ายแล้วนะคะยังใส่ใจมีความละเอียดนะช่วยแม่ขายก๋วยเตี๋ยวสมัยก่อนเนาะแกก็ช่วยแม่ทำก๋วยเตี๋ยวขายเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวขายนี่พอแม่ไม่ค่อยสบายแกก็ทำเป็นนะดูแลอาหารการกินแม่พอพูดถึงว่าจะต้องทำอาหารแบบนี้เพื่อรักษาสุขภาพแม่แกก็รับได้นะรับได้ ก็หนูก็อย่าทำแม่หนักใจนะแกก็รับได้นะเพราะแกกลัวการสูญเสียไงคะ เนาะแล้วบอกช่วงนี้อากาศร้อนนะหนูเองก็ต้องระวังนะเพราะแม่ก็เป็นแบบนี้ โรคลมแดดมันกำลังก็เล่นงานหลายๆคนอยู่นะวิธีการดูโรคลมแดดก็คือสังเกตตัวเองนี่แหละสังเกตว่าไงเวลามันร้อนจัดก็อย่าออกแดดจัดนานเพราะงั้นเถอะแล้วก็ดื่มน้ำไว้จิบน้ำไว้ แกบอกแกไม่ค่อยได้กินน้ำหรอกนะ ส่วนใหญ่จะชอบน้ำที่เป็นสีสี ก็เลยว่าถ้าเป็นน้ำเปล่าได้ก็ดีแล้วเด็กเขาก็ว่าง่ายนะว่าง่ายเพราะว่าอะไรไหมเพราะว่าเห็นแม่ป่วยไงคะพอเห็นแม่ป่วยก็กลัวตัวเองไงโอ้ แล้วยิ่งคุณหมอบอกว่าโรคแบบนี้มันกรรมพันธุ์ได้นะ มันไม่มีสาเหตุเลยแน่นอนแต่การกินเนี่ยก็มีผลอากาศก็มีผล นะเพราะนั้นหนูก็รักษาใจไว้ให้ดีนะ อะไรมันมาก็สติรักษาได้รักษาอะไรรักษาให้ใจเราไม่เศร้าหมองได้แล้วปัญหาก็ค่อยๆแก้ได้ว่าอย่างนั้นเนาะแล้วถ้าท่านอยู่ทางโน้นเป็นยังไงบ้างล่ะคะสุขภาพดีกันเนาะ ให้รักษาสุขภาพกันนะคะยังไงก็มีอะไรก็ตั้งสติไว้เนาะเพราะตอนนี้เหตุการณ์ไม่พึงประสงค์มาเยอะเรื่องไม่สบายนี่รุมเร้าวันนี้ก็มาแล้วสองแม่ลูกก็มาอีกรายก็เหมือนกันนะคะมาอยู่3รายไม่ได้มาอะไรกันค่ะมาคุยถามทุกข์สุขกันนะว่าเป็นยังไงมั่งนะที่ผ่านมาเป็นยังไงมั่งแล้วตอนนี้อยู่สุขสบายไหมก็ฝากความ เป็นห่วงนะ ไปยังท่านทางบ้านในท่านที่ชมอยู่นะคะ ขอให้ท่านสุขกายสบายใจกันนะ ถ้าท่านอยากคุยนะ พิมพ์เข้ามาคุยได้นะคะ คุยได้นะ สิ่งใด คือไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องให้ท่านมาปรึกษาอะไรนะคะ แต่เราแลกเปลี่ยนกันนะ คุยกันในทุกเรื่องทุกปัญหาที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับการแก้ไขเรื่องสุขภาพกายสุขภาพใจของเรานี่แหละค่ะ แบบประคับประคองให้เรามีความสุขกายสบายใจไงคะเนาะ ไม่สบายก็ต้องพึ่งหมอละนะ แต่ขณะเดียวกันเราก็ไม่เป็นภาระหมอเนาะ ก็ดูแลตัวเองไปเนาะ งานอดิเรกก็หาทำไปนะ จะได้ช่วยให้เรานี่ผ่อนคลายได้ โดยเฉพาะผู้สูงวัยนะ อยู่กับลูกหลาน ถ้าเดี๋ยวนี้ลูกหลานก็ไม่ค่อยจะมา เพราะแกก็ทำงานแล้วก็เรียนนะ นี่ก็ใกล้ปิดเทอมละนะ ใกล้ปิดเทอมละ เราก็ต้องเตรียมรับสภาวะเปลี่ยนแปลงหลายๆ อย่าง แล้วพอใกล้เดือนเมษาเนี่ยอากาศก็ร้อนมากอีก ลูกหลานมาก็กินนะ การกินการอยู่เนี่ย เด็กสมัยนี้ก็จะชอบน้ำเป็นสีๆ เนาะ แล้วของมันน่ากินเยอะอะ อย่าว่าแต่เด็กเลย คนพูดเองเวลาออกไปข้างนอกเนี่ย ไปเจออันนั้นก็น่ากิน อันนี้น่ากิน ห้ามตัวเองแทบไม่อยู่เหมือนกันนะ ต้องอาศัยสติที่ฝึกมาพอจะว่าห้ามใจตัวเองได้บ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะ เข้ามาได้ยินได้ฟัง แล้วก็อยู่ทางบ้านทุกท่านเลยนะคะ ที่ยังไม่ได้ดูก็ดีนะ ที่จะดูต่อไปก็ดี ให้ท่านมีความสุขกายสบายใจกันนะคะ แล้วเราเจอกันโอกาสหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ